สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วันนี้จะพามาชมเหรียญ เหรียญหยดน้ำนะครับผม เหรียญหยดน้ำแจกทานปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญรุ่นนี้ปีลึกนะครับ หลวงพ่อปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับผม เป็นเหรียญหยดน้ำเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม องค์นี้พิเศษนะครับหลวงพ่อเมตตาจารให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆส่วนมากหลวงพ่อจะเมตตาจารให้นะครับผม รุ่นนี้หลวงพ่อเมตตาจารให้ด้วยนะครับ ที่ผมเจอส่วนมากเหรียญรุ่นนี้บางเหรียญไม่ไม่ไม่มีเจอจานก็มีนะครับผม บางเหรียญไม่ได้จานนะครับ องค์ที่จานนี้ก็ เข้าใจว่า เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะ ที่ท่านได้รับมาและให้หลวงพ่อเมตตาจารย์ให้นะครับ เหรียญดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับผม เป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับฮะ ครับ องค์นี้เลี่ยมน้ำมานะครับฮะเลี่ยมกันน้ำมานะครับขออนุญาตไม่แกะเลี่ยมนะครับผม นะครับผมขออนุญาตไม่แกะเลี่ยมนะครับ ธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับผิวพรรณต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับผม ธรรมชาติผิวพรรณต้องเรียบตึงนะครับผม ครับ จะมีต่อโคดต่อโคดรวยนะครับต่อโคดรวย เนื้อเนื้อเข่าข้างขวาหลวงพ่อนะฮะ เนื้อหัวเข่าหลวงพ่อนะครับผมด้านขวานะครับผม ฮะ ครับผม ต่อคำว่ารวยนะครับนี่ฮะโคตรรวยคมๆชัดๆนะครับ ครับ มาดูรอยจานนะครับผม หลวงพ่อเมตตาจารย์ให้สองจุดนะครับนะครับผม บนบ่าหลวงพ่อนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนะฮะ ต้องตะแคงใส่ไฟดูนะครับผมนะ นะครับผม นะครับ รอยจานด้านบ่าซ้ายบ่าขวาหลวงพ่อนะครับ จะมีรอยจานอยู่นะครับผมนะนี่ครับผม รอยจานนะครับผม ต้องตะแคงใส่ไฟดูนะครับ ธรรมชาตินะฮะหลวงพ่อจารย์เมตตาจารย์ให้นะครับ ไม่ได้มีทุกเหรียญนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังต้องเรียบตึงแบบนี้แล้วนะครับผม อักขระยันต์ต้องเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ ครับ ต้องคมชัดลึกเป็นแท่งๆนะครับ ครับวัดตะโก ฟอนต์ตัวหนังสือต้องคมๆแบบนี้นะครับผมนะฮะวัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา ครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผม แต่ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับผม หลวงพ่อปลุกเสกให้อย่างเข้มขลัง นะครับ ก็พุทธคุณก็จะ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าจานอีกสำทับอีกรอบหนึ่งครับ คล้ายๆเสก สำทับอีกรอบหนึ่งนะครับผมจาน นะครับผม เหรียญนี้ ไม่ค่อยได้เจอนะครับนานๆจะเจอทีเหรียญมีจานนะครับผม นะครับพุทธคุณเข้มขลังแน่นอนครับเพราะหลวงพ่อ เจิมให้นะครับจานให้นะครับผม มันเหมือนกับเสกให้สองครั้งนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเปิดแบ่งปันให้นะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ รุ่นใหม่ๆ ในวัดก็ยังแพงกว่านี้นะครับรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่ ไม่ทันหลวงพ่อนะครับ รุ่นใหม่ๆที่ไม่ทันหลวงพ่อในวัดก็ยังแพงกว่านี้นะครับ รุ่นนี้แท้ทันนะครับผมนะฮะพุทธคุณเข้มขลังแน่นอนครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ